วณิพกทำนายฝัน วันนี้นำเสนอเรื่อง ฝันเห็นม้า ขี่ม้า ตกม้า ชีวิตจะรุ่งโรจน์ หรือจะสูญเสียอำนาจ พร้อมเลขนำโชคท้ายคลิป สนับสนุนวณิพกนายตู่ให้สร้างสรรค์งานได้อย่างต่อเนื่องได้ที่ พร้อมเพย์ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สาม ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ชื่อบัญชีนิพนธ์เพิ่มพูนบุญ เงินแต่ละบาทมีพลังมากกว่าที่คิด วณิพกทำนายฝัน สวัสดีครับ สัตว์สี่เท้าที่สง่างาม สัญลักษณ์แห่งพละกำลัง ความเร็ว และอิสรภาพ เพื่อนร่วมเดินทางของมนุษย์มาตั้งแต่สมัยโบราณ ม้า คือภาพแทนที่ทรงพลังของอำนาจวาสนา ความทะเยอทะยาน และพลังขับเคลื่อนในชีวิต คือสัญลักษณ์ของพลังงาน ที่จะนำพาเราไปสู่ความสำเร็จและความก้าวหน้า ในโลกแห่งความฝัน การฝันเห็นม้าจึงเปรียบเสมือน การที่เรากำลังสำรวจพลังและความมุ่งมั่นในตัวเราเอง คือภาพสะท้อนว่าเรากำลังควบคุมพลังของตัวเองได้ดีหรือไม่ เรากำลังจะได้รับตำแหน่งหน้าที่ที่สูงส่งขึ้นหรือเปล่า หรือเรากำลังจะสูญเสียการควบคุม และพ่ายแพ้ให้กับความทะเยอทะยานของตัวเอง วันนี้ เราจะมาถอดรหัสความฝัน อันสง่างามนี้กัน ว่าม้าในฝันของคุณนั้น คืออาชาในที่จะนำคุณไปสู่ชัยชนะ หรือเป็นเพียงม้าพยศที่จะนำมาซึ่งอันตราย พร้อมเลขนำโชค ที่จะช่วยให้คุณควบทะยานไปสู่ความสำเร็จ เรามาเจาะลึกคำทำนายในแปดสถานการณ์กันครับ สถานการณ์ที่หนึ่ง ฝันเห็นม้าที่สวยงามและแข็งแรง คำทำนายมีดังนี้ คำทำนายหลัก เป็นความฝันมงคลที่ดีเยี่ยมที่สุด บ่งบอกถึงอำนาจวาสนา ความสำเร็จและสุขภาพที่แข็งแรง คุณกำลังจะเข้าสู่ช่วงเวลาที่ดีที่สุดในชีวิต จะมีพลังกายพลังใจเต็มเปี่ยม ทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จ และได้รับการยอมรับนับถือจากคนรอบข้าง ด้านการงาน การงานจะมีความเจริญก้าวหน้าอย่างสูง มีโอกาสได้เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่งที่สำคัญ จะได้รับเกียรติยศและชื่อเสียงในสายงานของตน ด้านการเงิน การเงินจะดีขึ้นอย่างมาก มีความมั่งคั่งและมั่นคง จะมีโชคลาภก้อนใหญ่จากการทำงานหรือการเสี่ยงโชค ด้านความรัก สำหรับคนโสด จะได้พบเจอคู่ครองที่มีฐานะและชาติตระกูลดี ส่วนคนมีคู่ ความสัมพันธ์จะมั่นคงแข็งแกร่ง และจะส่งเสริมกันไปในทางที่ดี คำเตือน จงใช้พลังและโอกาสในช่วงเวลานี้ให้เป็นประโยชน์ ในการสร้างความสำเร็จให้ได้มากที่สุด และรักษาคุณงามความดีไว้ สถานการณ์ที่สอง ฝันว่ากำลังขี่ม้า คำทำนายมีดังนี้ คำทำนายหลัก เป็นความฝันที่ดีมาก บ่งบอกว่าคุณคือผู้ควบคุม พลัง และทิศทางชีวิตของตัวเอง หากขี่ม้าอย่างราบรื่น หมายถึงคุณจะประสบความสำเร็จตามแผนที่วางไว้ หากขี่อย่างรวดเร็ว หมายถึงความสำเร็จจะมาถึงในไม่ช้า ด้านการงาน คุณอยู่ในตำแหน่งผู้นำที่มีอำนาจในการตัดสินใจอย่างเต็มที่ และจะสามารถนำพาองค์กรหรือทีม ให้ประสบความสำเร็จได้อย่างงดงาม ด้านการเงิน คุณสามารถบริหารจัดการการเงินได้อย่างยอดเยี่ยม และสามารถสร้างความมั่งคั่งได้ด้วยความสามารถของตนเอง ด้านความรัก สำหรับคนโสด คุณเป็นผู้กำหนดและเลือกความสัมพันธ์ในแบบที่คุณต้องการ ส่วนคนมีคู่ คุณคือผู้นำของครอบครัว และเป็นที่พึ่งพิงที่แข็งแกร่ง คำเตือน จงควบคุมพลังของคุณให้ดี การทะยานไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วเกินไป อาจนำมาซึ่งความประมาทได้ สถานการณ์ที่สาม ฝันว่าตกม้า คำทำนายมีดังนี้ คำทำนายหลัก เป็นลางบอกเหตุที่ไม่ดี และเป็นคำเตือนที่รุนแรง บ่งบอกถึงการสูญเสียตำแหน่ง ความล้มเหลว หรือการสูญเสียการควบคุม แผนการที่คุณวางไว้อาจผิดพลาด หรือคุณอาจถูกโค่นล้มจากอำนาจ ด้านการงาน มีเกณฑ์จะตกงาน ถูกเลิกจ้าง หรือถูกลดตำแหน่งอย่างกระทันหัน โครงการที่ทำอยู่อาจล้มเหลว ด้านการเงิน จะประสบกับวิกฤตทางการเงินอย่างหนัก อาจสูญเสียเงินลงทุนก้อนใหญ่ ด้านความรัก สำหรับคนโสด จะต้องพบกับความผิดหวังอย่างรุนแรง ส่วนคนมีคู่ ความสัมพันธ์อาจถึงจุดแตกหัก เพราะการสูญเสียการควบคุมอารมณ์ คำเตือน นี่คือสัญญาณเตือนภัยระดับสูงสุด ให้คุณใช้ชีวิตอย่างมีสติและไม่ประมาทโดยเด็ดขาด ทบทวนแผนการต่างๆ และหลีกเลี่ยงความเสี่ยงที่ไม่จำเป็น สถานการณ์ที่สี่ ฝันเห็น ม้าพยศ หรือควบคุมไม่ได้ คำทำนายมีดังนี้ คำทำนายหลัก เป็นภาพสะท้อนของความทะเยอทะยาน หรืออารมณ์ที่รุนแรงจนคุณไม่สามารถควบคุมได้ พลังงานที่มีอยู่มากมายในตัวคุณ อาจกำลังจะย้อนกลับมาทำร้ายตัวคุณเอง หากไม่รู้จักควบคุม ด้านการงาน ความมั่นใจในตัวเองที่มากเกินไป อาจนำไปสู่ความขัดแย้งรุนแรงกับเพื่อนร่วมงานหรือเจ้านาย ด้านการเงิน ให้ระวังการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงเกินไป ซึ่งอาจนำไปสู่การขาดทุนอย่างหนัก ด้านความรัก สำหรับคนโสด อาจกำลังหลงใหลใครบางคนอย่างหัวปักหัวปั๊มจนขาดสติ ส่วนคนมีคู่ อารมณ์ที่รุนแรงของคุณ อาจกำลังจะทำลายความสัมพันธ์ คำเตือน จงเรียนรู้ที่จะควบคุม พลังและความทะเยอทะยานของคุณ การรู้จักผ่อนหนักผ่อนเบา คือหนทางสู่ความสำเร็จที่ยั่งยืน สถานการณ์ที่ ห้า ฝันเห็นม้าสีต่างๆ คำทำนายมีดังนี้ คำทำนายหลัก สีของม้าจะให้คำทำนายที่แตกต่างกันออกไป ม้าสีขาวเป็นมงคลสูงสุด หมายถึง ความสำเร็จอันบริสุทธิ์ เกียรติยศ และการมีคู่ครองที่ดี ม้าสีดำหมายถึง อำนาจ ความลึกลับ ศัตรูที่น่าเกรงขาม หรือโชคลาภที่มาพร้อมกับความเสี่ยง ม้าสีน้ำตาลหมายถึง ความมั่นคง ความสำเร็จจากการทำงานหนัก และความเรียบง่าย ด้านการงาน จะมีความสำเร็จแตกต่างกันไป ตามสีของม้า ด้านการเงิน จะมีโชคลาภ หรืออาจต้องเผชิญกับความเสี่ยง ด้านความรัก เป็นความฝันที่เน้นเรื่องสถานะและลักษณะของคู่ครอง คำเตือน จงตีความตามสีของม้าที่คุณเห็นเด่นชัดที่สุดในความฝัน เพื่อทำความเข้าใจกับลักษณะของพลังที่คุณกำลังจะเผชิญ สถานการณ์ที่ หก ฝันเห็นม้าที่บาดเจ็บ หรือป่วย คำทำนายมีดังนี้ คำทำนายหลัก เป็นลางบอกเหตุที่ไม่ดี บ่งบอกถึงการสูญเสียพลังงาน หรืออุปสรรค คุณอาจกำลังรู้สึกหมดไฟ หมดแรง หรือแผนการที่คุณวางไว้อาจหยุดชะงัก เพราะขาดกำลังสนับสนุน ด้านการงาน โครงการที่คุณทำอยู่อาจพบกับปัญหา หรือคุณอาจรู้สึกเหนื่อยล้าจนทำงานต่อไม่ไหว ด้านการเงิน การเงินจะฝืดเคือง แหล่งรายได้อาจมีปัญหา ด้านความรัก สำหรับคนโสด อาจยังไม่พร้อมสำหรับความรัก เพราะความเจ็บปวดในอดีต ส่วนคนมีคู่ ความสัมพันธ์อาจอยู่ในช่วงที่อ่อนแอ หรือมีใครคนใดคนหนึ่งกำลังเจ็บป่วย คำเตือน ความฝันนี้คือสัญญาณเตือนให้คุณ หันกลับมาดูแลสุขภาพกายและสุขภาพใจของตัวเอง และหาทางฟื้นฟูพลังงานของคุณโดยด่วน สถานการณ์ที่ เจ็ด ฝันว่าได้เป็นเจ้าของม้า คำทำนายมีดังนี้ คำทำนายหลัก เป็นความฝันที่ดีมาก บ่งบอกว่าคุณกำลังจะได้รับตำแหน่ง ทรัพย์สิน หรืออำนาจมาไว้ในครอบครอง เป็นสัญลักษณ์ของการเลื่อนสถานะทางสังคม และความสำเร็จที่จับต้องได้ ด้านการงาน คุณจะได้รับตำแหน่งใหม่ที่มีอำนาจมากขึ้น หรือได้เป็นเจ้าของธุรกิจของตัวเอง ด้านการเงิน จะได้รับทรัพย์สินก้อนใหญ่ เช่นบ้าน ที่ดิน หรือรถยนต์ ด้านความรัก สำหรับคนโสด จะได้พบเจอคู่ครองที่มีฐานะดี ส่วนคนมีคู่ ฐานะของครอบครัวจะถูกยกระดับให้ดีขึ้นอย่างมาก คำเตือน เมื่อได้รับสิ่งที่มีค่ามาแล้ว จงดูแลรักษาและใช้มันในทางที่ถูกต้อง สถานการณ์ที่ แปด ฝันเห็นฝูงม้าป่ากำลังวิ่ง คำทำนายมีดังนี้ คำทำนายหลัก เป็นความฝันที่บ่งบอกถึง พลังงานอันมหาศาล และอิสรภาพ ชีวิตของคุณกำลังจะเข้าสู่ช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยพลัง ความคิดสร้างสรรค์ และโอกาสมากมาย แต่ก็อาจหมายถึงสถานการณ์ที่วุ่นวายและควบคุมได้ยากเช่นกัน ด้านการงาน คุณจะมีไอเดียและพลังงานในการทำงานอย่างเต็มเปี่ยม แต่ก็ต้องรู้จักจัดระเบียบให้ดี ด้านการเงิน จะมีรายรับเข้ามาจากหลายช่องทางพร้อมๆกัน แต่ก็อาจมีรายจ่ายมากเช่นกัน ด้านความรัก สำหรับคนโสด ชีวิตจะเต็มไปด้วยความน่าตื่นเต้น และการพบปะผู้คนใหม่ๆ ส่วนคนมีคู่ ความสัมพันธ์จะเต็มไปด้วยพลังและความร้อนแรง คำเตือน จงเรียนรู้ที่จะควบคุมและจัดระเบียบพลังงานอันมหาศาลนี้ แล้วคุณจะสามารถสร้างสรรค์สิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้อย่างแน่นอน ได้เวลามาเจาะลึก เลขนำโชคแต่ละรูปแบบกันแล้วครับ การตีเลขจากฝันเห็นม้านั้น มีความเชื่อมโยงกับความเร็วและพลังอำนาจ ตามตำราม้าคือเลขหนึ่งหรือเลขสี่ การเดินทางคือเลขเจ็ด เรามาลงรายละเอียดกันครับ ฝันเห็นม้าทั่วไป เลขเด่นที่สุดคือหนึ่งและสี่ ชุดเลขแนะนำ หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง ขี่ม้า เป็นเลขแห่งความสำเร็จหนึ่งและแปด ชุดเลขแนะนำ หนึ่ง แปด แปด หนึ่ง ตกม้า เป็นเลขเตือนเคราะห์หนึ่งและศูนย์ ชุดเลขแนะนำ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ม้าสีขาว ให้เน้นเลขหนึ่งและเก้า ชุดเลขแนะนำ หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง ม้าสีดำ ให้ใช้เลขหนึ่งและเจ็ด ชุดเลขแนะนำ หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สรุป ท้ายที่สุดแล้ว ความฝันเห็นม้า ก็คือภาพสะท้อนของพลังขับเคลื่อนที่อยู่ภายในตัวเรา คือการย้ำเตือนให้เรารู้จักที่จะควบคุมความทะเยอทะยานของเราให้ดี กล้าที่จะควบทะยานไปสู่เป้าหมาย แต่ก็ต้องรู้จักที่จะหยุดพัก ขอเพียงเราเรียนรู้ที่จะเป็นนายที่ดีของม้าในใจเรา เราก็จะสามารถเดินทางไปสู่ทุกความสำเร็จได้อย่างสง่างามและมั่นคง สำหรับในตอนต่อไป เราจะมาเจาะลึกความฝันที่เป็นสัญลักษณ์ของอำนาจและกฎระเบียบ นั่นก็คือฝันเห็นตำรวจ ใครรอฟังอยู่บ้างอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดชม และคุณเคยฝัน แล้วมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นหรือไม่ มาแบ่งปันประสบการณ์ของคุณในคอมเมนต์ได้นะครับ สำหรับวันนี้ ขอได้รับความขอบคุณจาก วณิพกทำนายฝัน โดย A Man Called Too นายตู่วณิพกออนไลน์ สนับสนุนวณิพกนายตู่ให้สร้างสรรค์งานได้อย่างต่อเนื่องได้ที่ พร้อมเพย์ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สาม ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ชื่อบัญชีนิพนธ์เพิ่มพูนบุญ เงินแต่ละบาทมีพลังมากกว่าที่คิด สวัสดีครับ